เริ่มแล้วเริ่มแล้วนั่นเห็นไหม ปลาปลาปลา เฮ้ยปลาทั้งนั้นเลยดูสิ เป็นฝูงฝูงตัวร้อยร้อยตัวเลยนะนั่นน่ะตามมาดู ดูสิ โอ้ยโอ้ปลา อืมดูสิ ปลาทั้งนั้นเลย
เทเอาเลย
ดูสิปลา นี่ตัวใหญ่ๆตัวโต สุดยอด
ดูสิ
ดาทั้งหมดจอ
เมนูทอดกรอบปลาน้ำจืดของดาลิงรับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้ แน่นอนดูสิ <laughs> ดูสิ สีสันสวยงามจริงๆก่อนจะทอดก็จะเป็นลักษณะนี้หมักแป้งชุบแป้งทอดก็จะสวยงามน่ารับประทานจริงๆเมนูปลาทอดกรอบสูตรของดาลิงดูสิอร่อยแท้แน่นอน <laughs> หอมหอมจริงๆหอมใบมะกรูดพริกไทยนำไปแปรรูปได้หลากหลายเมนูจะทอดกรอบชุบแป้งทอดก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยแท้แน่นอนอีกรูปแบบหนึ่ง <laughs> สีสันน่ารับประทานร้อนๆทอดกรอบๆด้วยน้ำมันพืช หอมจริงๆหอมจริงจังด้วยใบมะกรูดพริกไทยนั่นเอง น่ารับประทานจริงๆท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ส่วนตัวนี้ <laughs> จะนำไปปล่อยขยายพันธุ์ต่อไปในแหล่งน้ำธรรมชาติสงสารสงสารแต่เนื้อคงจะหวานดีไม่ใช่น้อยทีเดียวนะดูสิ <laughs> น่ากินจริงๆเชียว <laughs>
สาวใหม่ท่านผู้ชมดูสิ สุดยอดเลยไหมแท้ๆเส้นไหมมาตรฐานสวยงามจริงๆดูสิเส้นไหมสวยจริงๆ สวยงามเหลือเกิน สุดยอดเลยดูสิ <laughs> ดูสิสาวไหมหลืบหืม คุณยายสาวเส้นสวยงามจริงๆดูสิ สวยไม่มีใครเหมือนจริงๆสุดยอดเลย <laughs> เก็บลอก อ่ะเกลี้ยงเลยถามมัดลิงกันไปเลยเก่งจังเลยเนาะ
แล้วเก่งจังเลย
โอ้ยสุดยอดเลยเก่งเก่ง เก่งมากมายก่ายกอง <laughs> เออเก่งมากมายก่ายกอง
โนโปร
มันเก็บง่ายมันสะอาดเลยเนาะ
เลือดเอ็ด
สุดยอดเลยดูสิ
โอ้ยจีสบายเลยนู้บอมเลย
<laughs> สวยมากเลย ไหมแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมดูสิ สวยจริงๆ สวยมากมายก่ายกองเหลือเกินดูสิ เสร็จแล้วท่านผู้ชมดูสิ สาวไหมหลืบสวยงามมากโอ้ยดูสิสวยจริงๆอืมดูสิ
สวยงามมากเลย จำแน่
ดูสิ
เอ้ยเล่นปักปักแรก
สวยงามมากเลยอืมดูสิไหมสวยเมื่อเช้าด้วยสดๆสวยงามจริงๆออกมาจาก เตานะครับ อืมนี่ไงใบหม่อนชัดๆเลยกำลังหั่นนะท่านผู้ชม สุดยอดของการเลี้ยงไหมนะครับก็เหมือน ทารกอะเนาะพูดตามภาษาชาวบ้านเล็กๆเนาะเด็กทารกกินข้าวโจ๊กอะเนาะ คุณเชียนกำลังให้เลี้ยงหม่อนไหมท่านผู้ชม จากใบเล็กๆต้องมาหั่นแล้วก็นำไปโรย สุดยอดของการเลี้ยงไหม น่าทึ่งจริงๆ ผมดูสิการเลี้ยงไหมอย่างถูกลักษณะแล้วก็ได้เส้นไหมอย่างสวยงามตั้งแต่ วันแรกเริ่มนะครับนี่ไงดูสิ สุดยอดของการเลี้ยงไหมนะครับ สวยงามทีเดียว อืม
เขาจะตัวเล็กมาก
ตัวเล็กจริงๆเนาะจิ๋วเลยแหละ อืม นี่ไงโรยไปแล้ว เนี่ยท่านผู้ชมการเลี้ยงไหมของคุณชยานันท์สุดประทับใจได้ความรู้สวยงามทีเดียวไหมได้มาตรฐานเนี่ยเรียบร้อย เก็บเท่านั้นเลยครับดูสิสวยงามจริงๆ สวยสวย อือหือ เนี่ยท่านผู้ชมดูสิ เห็นไหมล่ะ สีสาวไหมสวยงามสุดๆเลย มันดิ้นเนาะมันจะออกทุกตัวเลย อืมดูสิ สวยงามมาก อืม ชมการขั้นตอนการนำออกจาก นี่เรียบร้อยเราก็นำไปนู่นเนาะ ที่ท่านผู้ชม
เป็นเป็ด
อืม
มันก็ใส่
สุดยอดเลยดูสิไหมสวยๆเท่านั้นเลย ยอดของของคุณชยานันท์ สวยงามจริงๆ สวยมากเกินคำบรรยายเหลือเกิน สวยสวย บอกได้คำเดียวคือสวยจริงๆ ผักสาบ
มันหวานนะลุง
รสชาติอร่อยเนาะดูสิดกมากมายไก่
อร่อยมันหวานมันไม่ขมปุงตุยใครเจียเลยฮะ
ตรง เอิมดกจังเลยล่ะ
ของหนูยังไม่ออกลูกเลย
จริงเหรอ
จาหนูปลูกก่อนเขาแต่หนูไม่ได้บำรุงเหมือน้เขาพวงพวงเลยโอ้ย
โอ ย เนี่ยนะ ผักสาบหวาน โอ้ยดกจริงดกจัง
ถ่ายเคยวิวแต่เนาะ
ดกไหม อืม
จองไว้ไม่แต่คนเคยจองนะ
โอ้ยท่านผู้ชมดูสิ
แต่เอ๊ะมันจางเอ้ยเอ็นเลย
อืมผักสาบ้
พอไปเฮ ย
ดูสิ ดกจริงดกจังดกแบบไม่เกรงใจใครเนาะ
จริงๆเลยจ้า
โอ้โห ผักสาบรสหวานใช่ไหมมันชื่อพันธุ์อะไรป้าพันธุ์ทวายเหรอ
จ้า พันธวายหวานใช่บอกเขาเรียกอะไรนะผัก
พันธุ์ทวายหวาน จริงดกจังดกเหลือเกินผักสาบร้านคุณไก่มีสุขท่านผู้ชมเอ๋ยดูสิรสชาติอร่อยจริงแท้แน่นอนดูสิ <laughs> ดูสิท่านผู้ชมผักสาบสดๆจากสวนคุณไก่มีสุข สวยจริงๆดกจริงจังดกแบบไม่เกรงใจใครเหลือเกิน รสชาติจิ้มน้ำพริกอร่อยแซ่บแท้แน่นอน <laughs> ดูสิดูลำต้นของเขาสิดูลำต้นของต้นผักสาบสิแข็งแรงแตกแขนงมาสวยงามทีเดียวลำต้นสมบูรณ์ มีหน้าล่ะที่ออกมาสวยงามจริงๆผลผลิตได้ดีแท้ๆเลยดูสิ ต้นผักสาบ ผักสาบ ต้นผักสาบสวยงามจริงๆ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงมากทีเดียวลูกก็สดสดมันสวยงามมากมายเหลือเกินผักสาบจิ้มน้ำพริก ทำได้หลากหลายเมนูอร่อยแท้แน่นอน <laughs> ดูสิมะละกอคุณไก่ก็สวยสวยลูกพอเหมาะเจาะทีเดียวน่านำไปตำส้มตำจริงๆรสชาติแซ่บนัวอย่างจริงแท้แน่นอนดูสิ <laughs> สิผักกระเยงหอมหอมใส่แกงอ่อม
ไอ้อ้อตาแดง นี่นี่นี่เขาแคะไปแล้วนี่ใครแคะไปนี่
รสชาติก็จะอร่อยจริงแท้แน่นอนเนาะดูสิ
ฮะตะโกนลุงก็ให้เอาผักบุ้ง
บุ้งแก้วผักบุ้งแก้วไม่ใช่ผักบุ้งขวดนะหอมหอมดูสิ
ลุงยังไม่เด็ดไปลุง ผักบุ้งแก้วจ้า
สดสด ผักบุ้งแก้วเนาะ
มัน
มันจะกรอบอร่อยประกันรับประกันความแซ่บจริงแท้แน่นอนเนาะดูสิผักบุ้งแก้วนี่เอง <laughs>
เขาอันนั้นน่ะแต่ก่อนน่ะ
อืมผักบุ้งแก้ว
สวยงามทีเดียวท่านผู้ชม
เนี่ยเวียพุยเวียพุย
นำไปผัดใส่หมูกรอบใส่ปลาเค็มก็ได้รสชาติที่อร่อยจริงๆนะดูสิผักบุ้งแก้วใช่ไหม
จ้า
น่ากินจริงๆเลยดูสิ
ผักบุ้งแก้ว
<laughs> กล้วยเหมือนกันกล้วยหวีสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยน่ารับประทานจริงๆนำไปบวชชีนำไปทอดนำไปทำบ่มกินได้หลากหลายสายพันธุ์เนาะดูสิกล้วยหอมน่ากินจริงๆดูสิ ดกจริงดกจัง ดกแบบไม่ต้องเกรงใจใครทั้งสิ้นเลยดูสิ ผักสาบดกเหลือเกิน ดกมากจริงๆ โอ้ย ดูสิ <laughs> ลังมาแล้วโอ้มาแล้ว <laughs> เพนโอ้ดีมากเลยอ่ะ ดูสิ เนี่ย อันนี้เปิดปรับได้ใช่ไหมโหไฟพุ่งเลย นี่ไงเอาปิดตัวนี้เปิดมันเป็น มันเป็นฝอยสวยงามมากเลย ชมน้ำฉีดพ่นให้ผักสดชื่น เขามีน้ำบริการดูแลรถให้มันสดใส ให้ได้รับไอน้ำความสวยงามทีเดียวดูสิ <laughs> จริงๆเชียวดูสิผักสาบ ดูสิผักสาบคุณไก่ ลูกงามงามลูกสวยจริงๆแบบไม่ต้องเกรงใจใครดูสิ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมดูผักสาบสิผักอีนูนภาษาบ้านเรานำไปเป็นเมนูจิ้มน้ำพริกอร่อยแท้แน่นอนดูสิทั้งต้มทั้งกินแบบดิบทั้งนำไปต้มก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับรสชาติหวานอร่อยไม่ขมมากเป็นพืชผัก ผักอีนูนหรือผักสาบนั่นเองดูสิโอ้ลูกงามจริงๆลูกดกจริงๆดกมากดกมายดกแบบไม่ต้องเกรงใจใครดูสิ <laughs> ดูสิท่านผู้ชม ดูดู ต้นผักอีนูนต้นผักสาบนะ แตกแยกแขนงออกมาดูสมบูรณ์ทีเดียวดูสวยงามอุดมสมบูรณ์แข็งแรงดกมากดกมายเหลือเกินดูสิ ดกมากจริงๆมองไปตรงไหนก็มีแต่ผักอีนูนผักสาบ เต็มร้านไปหมดพวงนี้สิเป็นพวงเป็นพวงโอ้ย งามมากเหลือเกินดกมากเหลือเกินดกแบบไม่ต้องเกรงใจใครผักสาบผักอีนูนร้านคุณไก่นี่เอง ไปไหนไปกันเดินทางใกล้ไกลก็คันสีเขียวเขียวตลอดผ่านตลอดต้องคันนี้เป็นคู่ใจคู่กายของดาลิงนั่นเอง <laughs> ไปไหม
ได้กี่เวลา
โอเคตอนนี้กำลัง
ไปสองมื้อ
ได้สองมื้อเนาะ นี่วันที่สองเนาะครับเนาะ
กำลังหั่นให้อาหารใหม่อีกแล้ววันนี้ เราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้กินง่ายแล้วก็โตเร็ว ตามวัยของเขานะครับ กำลังให้อาหารหม่อนเป็นวันที่สอง อย่างใกล้ชิดเริ่มมีตัวดำๆเป็นตัวขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมดูสิ สุดทึ่งจริงๆดูสิ ใกล้ๆไปเลยสิ ดูดูดักแด้สดๆจากเตา น่ากินจริงๆนำไปเปรนำไปลาบนำไปผัดกระเพราได้หลากหลายเมนูอร่อยแท้แน่นอนจริงๆเลยดูสิ <laughs> เริ่มแล้วเนี่ยครับ สาวไหมกระบาลโซดนี่เห็นไหม ท่านผู้ชมดูสิโอ้ สีสดใสสวยงามทีเดียว สาวไหม เนี่ยดักแด้ สาวไหมอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย เจ็ด ได้เจ็ดใจวันนี้ดูสิโอ้สุดยอดเลย ดูสิ
ใจ
เนี่ยดูสิ สวยงามทีเดียวสวยมากก่ายกองมากเลยนี่ไงสะพานลำแม่น้ำมูลข้ามไปบ้านยางคำเท่าชุมพลบุรีสตึกทะเลสาบทุ่งกุลาก็ผ่านเส้นนี้ได้เช่นเดียวกันข้ามแม่น้ำมูล ดูสิ น่ากลัวจริงๆดูสิ สะพานข้ามมิตรภาพ <laughs> ดูสิแม่น้ำมูล เพิ่มจำนวนมวลมหาน้ำมาเรื่อยๆท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็รก มีแต่หนามไม้ยราบยักษ์ปกคลุมไปหมดเลยน่ากลัวเหลือเกินดูสิ ช่างวังเวงจริงๆสะพานข้ามแม่น้ำมูล <laughs> เมนูผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋อง รสชาติสูตรเด็ดของดาลิงรับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้แน่นอนดูสิ <laughs> น่ากินจริงๆดูสิผักบุ้งไฟแดงสูตรของดาลิงมีปลากระป๋องรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยแท้แน่นอนดูสิลองชิมดู <laughs> ดูสิผักสาบ ของคุณสริมาท่านผู้ชม กำลังออกทีเดียวเมื่อเช้าเด็ดไปห้ากิโล ดูสิสวยงามจริงๆลูกลูกลูกนี้นะ <laughs> สำเร็จบิดเสร็จ ผงแป้งผสมมาสำเร็จรูปกล้วยทอดนั่นเอง
ยอดผู้ชมสี่ห้าร้อยสามสิบสี่
รับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้แน่นอน
<laughs> น้ำเย็นๆหอมชื่นใจจริงๆรสเผือกหอมจริงๆรับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ เส้นทางที่เปล่าเปลี่ยวยิ่งนักช่างน่ากลัวซะจริงๆดูสิ วังเวงจริงๆหลงทิศหลงทางมาได้อย่างไรเนี่ยดูสิน่ากลัวจริงๆ <laughs> ดูสิ ที่นี่ที่ไหนกันนะพี่น้องท่านผู้ชมจ๋า เส้นทางช่างวังเวงเสียเหลือเกิน ดูสิ เงียบกริบ แล้วนี่คือป่าอะไร ช่างน่ากลัวจริงๆดูสิ เงียบ ดำทะมึนเชียว น่ากลัวจริงๆ <laughs> ดูสิ มาเจอฝูงวัว มันตื่นตระหนกตกใจน่ากลัวจริงๆหืม จ้องหน้าเรา ยังก็จะเอาเรื่องทีเดียว น่ากลัวแท้ๆ <laughs> ดูสิ ยังจ้องหน้าจ้องตาเขม็งทีเดียว ทำท่าทำทางจะเอาเรื่องเราให้ได้เลยเหรอ โอ้น่ากลัวจริงๆพี่น้องจ๋าไปดีกว่า <laughs> หืมดูสิ มาทางด้านนี้มาเจอหน่อไม้ผู้ใหญ่ประนอมอีกแล้วท่านผู้ชมดูสิ เนี่ยกำลังโผล่กำลังเกิดมามากมายก่ายกองเหลือเกินดูสิสระน้ำน่ากลัวจริงๆคงจะลึกน่าดูสิ อืมอืมหน่อไม้กิมซุง ของผู้ใหญ่ประนอมนี่นี่ ดูสิหน่อไม้กิมซุงของผู้ใหญ่ประนอมนี่ ดกตามมาอีกแล้วดูสิมากมายก่ายกองดูสิสระน้ำก็น่ากลัวคงจะลึกน่าดูจริงๆนะน่าสะพรึงกลัวจริงๆ <laughs> โอ้ดูสิหน่อไม้ผู้ใหญ่ประนอม ดกจริงๆนี่ก็อีกหน่อหนึ่งดูสินี่ก็อีกหน่อหนึ่งโอ้โหดกจริงแท้แน่นอนเหลือเกินดูสระน้ำก็น้ำใสจริงๆ ปลาคงจะเยอะทีเดียวนะดูสิมันพายหายใจขึ้นมา น่ากลัวจริงๆ <laughs> โหดูสิท่านผู้ชมหน่อไม้กิมซุง ดกดกดูสิ ดกจริงดกจังคู่กันมาทีเดียวเฟดมาเลย ดกเหลือเกินฝั่งกันนี้ก็สระน้ำบ่อน้ำเลี้ยงปลาคงจะดกคงจะปลาน่าดูดูสิมันขึ้นมาหายใจน่ากลัวจริงๆดูสิ ที่นี่ที่ไหนกันนะพี่น้องท่านผู้ชมจ๋า เส้นทางช่างวังเวงเสียเหลือเกิน ดูสิ เงียบกริบ แล้วนี่คือปลาอะไร ช่างน่ากลัวจริงๆดูสิ เงียบ ดำทะมึนเชียว น่ากลัวจริงๆ ดูสิ ยังจ้องหน้าจ้องตาเขม็งทีเดียว ทำท่าทำทางจะเอาเรื่องเราให้ได้เลยเหรอ โอ้น่ากลัวจริงๆพี่น้องจ๋าไปดีกว่า ดูสิ แกงหน่อไม้ร้อนๆกลิ่นหอมๆสูตรผสมน้ำใบย่านางไปด้วยสูตรโบราณโบราณรับประทานคู่กับข้าวหอมมะลิร้อยห้า หอมจริงๆสูตรโบราณโบราณข้าวหอมรับประทานคู่กับแกงหน่อไม้รับประกันความแซ่บแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ
สิบเอ็ดโมงปะนั่นเนาะ ครับ โอ้ทวดเก่งจังเลยไม่ร้อนเลย เก่งจังเลยดูสิใส่ปุ๋ย กับหลุม เก่งสุดยอดเลย ดูสิ
ยายคนแม่เว้ย
ดูสิหู
จะบังเบิร์น
อากาศค่อนข้างจะร้อนไปมากทีเดียวเช้านี้เนาะ แต่ก็ทนกันทุกคนเลย สุดยอดเลย ดูเป็นแถวสวยงามทีเดียว ขุดหลุมปลูกหมอนใหม่ท่านผู้ชมดูสิ สุดยอดจริงๆ เป็นแถวสวยงามทีเดียว คุณทวดแกขยันแกแข็งแรงมากเลยดูสิ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยเนาะเก่งมากเลยผสมปุ๋ยคละเคล้าให้ได้ที่แล้วก็จะนำต้นหม่อนมาลงปลูกในตอนต่อไปหืมสุดยอดจริงๆ อืม เริ่มปลูกแล้วนะครับเริ่มลง หม่อนแล้วต้นหม่อนพี่น้องมาปลูกต้นหม่อนกันดูสิ ปลูกกลางแจ้งซะทีเดียวเลยแข็งแรงแข็งแกร่งมากมายก่ายกองจริงๆ <laughs> ปลูกซะปลูกเต็มแผ่นดินดูสิ กะโอ้โหคุณพ่อทำงานสุดยอดเลย ลงปลูกมันใหม่นะครับเนี่ยดูสิทีมงาน สุดยอดคุณทวดจริงๆนะครับ ปลูกเป็นแถวแถวเลยสวยงามทีเดียว ปลูกหม่อน พักเบรก
มวงนะยายเริ่มมวงจะน้อยแน่
โทษที
กินมะม่วงกันยกใหญ่เลยอืมอร่อยแท้แน่นอนมะม่วงไปจากไหนเนี่ยมะม่วงสามฤดูเนาะ
จ้าม่วงสามฤดู
อืม
จ้าหวานติ
เขาไม่เปรี้ยวบ่
ไม่เปรี้ยวเหรอ
มันมะม่วงกันอร่อยแท้นะ จะดูชิ้นหนึ่งสิ แป๊บหนึ่งก่อนนะครับนี่สับมะม่วง มะม่วงเลยดูสิ เมนูปลาร้าทรงเครื่องผักกระถินรับประทานคู่เคียงกับปลาร้า ทรงเครื่องได้รสชาติที่กลมกล่อมและอร่อยอย่างจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ เมนูปลาร้าทรงเครื่องรับประทานคู่กับ ผักยอดกระถินอ่อนๆจากริมรั้ว เคียงคู่กับข้าวหอมมะลิร้อนๆรับรองอร่อยจริงแท้แน่นอนดูสิ <laughs> ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งยาวน่ากินยิ่งนัก อร่อยจริงแท้แน่นอน <laughs> ไส้กรอกอีสานรสเด็ด กำลังดีทีเดียว <laughs> ดูสิเมนูแกงกะทิปลาช่อนฟัก ใส่ไปจะได้อร่อยดูสิกะทิแตกมันหอมหอมจริงๆน่ารับประทานจริงๆดูสิ <laughs> ดูสิเมนูแกงฟักใส่ปลาช่อนสีสันน่ารับประทานจริงๆอือหือหอมจริงๆหอมจริงจังดูสิ <laughs> สิ เมนูสูตรของดาลิงแกงฟักใส่ปลาช่อนกะทิสดหอมหอมจริงๆดูสิเดือดพลักพลักแล้วน่ารับประทานจริงๆ <laughs> เจ้าของปลาช่อนขอบคุณเจ้าของฟัก ที่นำมาฝากดาลิงให้ทำเมนูแกง กับกะทิสดๆเมนูหอมหอมอร่อยจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ ดูสิ น้ำผึ้งผสมมะนาว ดีทอกลำไส้ยามเช้าเช้าชำระล้างลำไส้ให้สะอาดสดใสหมดจด ปราศสารพิษในร่างกายของเราได้ดีแท้จริงๆ <laughs> ดูสิ ดูสิน้ำผึ้งผสมมะนาวดีแท้ๆดีทอกร่างกายลำไส้ของเราชำระล้างลำไส้ของเราให้สะอาดหมดจด ดื่มยามเช้าเช้าตอนเช้าเช้าทุกวันทุกวันสุขภาพจะได้ดีแข็งแรง <laughs> ดูสิ
กี่โมงกี่ยามแล้วคะ ก็จะไปฟังให้ดู
ถึงเวลาแล้ว
มะนาว พริกขี้หนู อันนี้ถั่ว ตำถั่ว อืมอร่อยแท้แน่นอน น้ำมะขาม
เจตกนาตาตติกสมเจิญคุณแม่ตอดจำปาทอง คุณแม่เนียดคงสุข คุณแม่อุ้ยคุณแม่กบจมรำ คุณแม่ยืนเยี่ยมรำ อาคุณนมยืนเน่า จัง นามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาสาธุ อาจุกนาตาโตก็สมเจนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาสาธุถึง แม้นจะมีไมตรีตรีตราตรึง แม้นจะรักรักให้ซึ้งถึงหัวใจ จากกันยามเป็นได้เห็นน้ำใจ จากกันยามตาย
ดูสิ ไปที่ไหนไหนก็เจอแต่หน่อไม้ หน่อไม้กิมซุง ดกจริงดกจัง ดกเหลือเกิน อันนี้ก็ดกดก ดกจนไม่เกรงใจใครดูสิ <laughs>